เร่งขึ้นไปบนมาแล้วค่อยๆลงมา เอาขึ้นมันสูงก่อน ค่อยๆตั้งสติลงมาเบาก็เร่งเอาขึ้นมันสูง
เรื่องผมไม่รอดว่ะ
เอาตึก
เออเอาพี่เอาขึ้นไปก่อนนี่ผมยังงงอยู่
อ่า เอาขึ้นไปตั้งสติก่อน เข้าไปตั้งสติแล้วค่อยๆโฉบลงมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆโฉบ ไม่ต้องไปเบรกเยอะ
เมื่อกี้ยังติดไออารมณ์วิบากอยู่
ใช่เราไปเบรกเยอะมันก็จะตอนมันก็จะเร่งขึ้นยากไงนั่นแหละเองก็ค่อยๆโฉบลงมาโฉบลงมาต่ำเรื่อยๆแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะรู้ว่าจะช้า อ่าค่อยๆเบาโฉบ ค่อยๆโฉบลงมาต่ำๆผ่านหน้าเรื่อยๆอ่ะ อ่าไม่ร่วงนะครับ เนี่ยค่อยๆผ่อนคันเร่งแล้วก็โฉบลงมาหาเรา